วันนี้เราจะมาทำโฮมเมดชีสเบอร์เกอร์กัน ชีสเบอร์เกอร์ ทำง่ายมากเลย เราเลือกใช้เนื้อบดที่มีขายตามทั่วไป แต่ถ้าใครอยากได้เนื้อต่างประเทศก็เลือกซื้อเนื้อมาแล้วก็ขอให้ทางร้านบดให้ได้ แต่สูตรจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเนื้อเราเนี่ยจะมีปริมาณไขมันน้อยกว่าเนื้อของต่างประเทศ ผมเลยใช้วิธีการเอามันหมูเนี่ยมาเพิ่มเข้าไปในแล้วก็มีส่วนผสมที่เพิ่มความหวานอีกนิดนึงก็คือหอมใหญ่ แต่ผมจะสับให้ละเอียดเลย คนกินจะไม่รู้สึกว่ามีหอมใหญ่อยู่ในนี้ มันหมูนะครับ ต้องหั่นให้ละเอียดก่อนถึงจะสับ ไม่งั้นเวลาเราไปสับแล้วเขาจะไม่ขาด มันจะเละอย่างเดียว แฮมเบอร์เกอร์ที่ดีต้องมีอัตราส่วนระหว่างเนื้อ 80 แล้วก็ไขมันอีก 20 นะครับ เมื่อมันหมูเราละเอียดแล้วก็ผสมได้เลย แล้วสุดท้ายใส่ไข่แดงไป1ใบ ปุ๊บไข่แดงเนี่ยก็เหมือนกาว จับรสชาติส่วนผสมทุกอย่างให้มันรวมตัวกันเป็นก้อนเดียว ต่อไปก็ถึง นี่แน่มันหมูไข่จะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อของเราเนี่ยมีไขมันแล้วก็มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น นวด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 เสร็จปุ๊บก็ปั้นเป็นก้อน ปั้นแล้วก็ปั้น ปั้นให้เป็นวงกลมก่อนนะครับ แล้วก็ ตบตบใช้ฝ่ามือตบตบแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่อยๆบีบเนื้อตรงกลางให้เป็นวงกลมสวย ปุ๊บเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นให้เขาอยู่ตัวสักประมาณ 15 นาที เมนูชีสเบอร์เกอร์ผมว่ามันเป็น comfort food ในใจของใครหลายๆคนนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย ปกติแล้วเราจะชอบไปกินข้างนอกบ้านเนาะผมว่าถ้าเราทำกินเองที่บ้านเนี่ยน่าจะอร่อยกว่านะ ใช้เนยทา เดี๋ยวเราก็มาย่างขนมปังกันนะครับ เมื่อเราทาเนยเสร็จแล้วกระทะร้อนแล้วก็ เอาลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไฟแรงๆแล้วก็ให้ขนมปังเราเกรียมโดยที่ ข้างในยังนุ่มอยู่นะ โอ้สีสวยละเดี๋ยวเราปิดไฟได้เลย เสร็จปุ๊บก็พักเอาไว้ เอากระทะตั้งน้ำมันมะกอกเอาเนื้อลงไปทอดในกระทะ ทอดจนสีสวย กลับอีกด้านหนึ่ง กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวเรารอให้เนื้อเราสุกอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาชีสโปะลงไปเลย แฮมเบอร์เกอร์เนื้อที่ดีเนี่ย เวลาทอดเสร็จแล้วเนี่ย จะไม่แข็งมาก ข้างในต้องชุ่มฉ่ำอยู่ อย่าให้มันสุกจนเกินไป ไม่งั้นน้ำเนื้อของเรามันจะหายหมด ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราประกอบแฮมเบอร์เกอร์กันนะ ก็จะมีซอสที่เราใช้ก็คือ มะเขือเทศ มายองเนส แล้วก็มัสตาร์ด อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ หอมหัวใหญ่ แตงกวาดอง เมนูชีสเบอร์เกอร์เนี่ย นะครับ เหมาะกับการกินกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ กินกันเป็นครอบครัว กินกันแบบชวนเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ย แล้วเราก็ ทำตัวเบอร์เกอร์เนี่ย ให้กับทุกๆคน เวลาเพื่อนเรากินแบบกดปุ๊บน้ำเนื้อมันไหลออกมาชีสกำลังละลายดี กัดเข้าไปเนี่ยซอสผสมกับน้ำเนื้อเละเทะกินกันปากเปื้อนเนี่ย ผมว่า นี่แหละเป็นอารมณ์ของการกินชีสเบอร์เกอร์ที่ถูกต้องนะครับ โฮมเมดชีสเบอร์เกอร์อร่อยเต็มคำ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ Cook it yourself นะครับ